สรุปให้เส้นเรื่องความสัมพันธ์อันเปราะบางณปัจจุบันระหว่างสหรัฐไต้หวันแล้วก็จีน หลังจากที่จีนกล่าวหาสหรัฐเลยว่าสับปรับกลับคำพูดไม่รักษาสัญญาเป็นการกระทำที่อันตรายและก็ยั่วยุเป็นอย่างยิ่งเลยนะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าการกระทำของสหรัฐเนี่ยมันยั่วยุยังไงแล้วทำไมหลายคนรวมถึงคนทั้งโลกถึงต้องจับตาดูสถานการณ์ความสัมพันธ์อย่างใกล้ชิดในครั้งนี้ แล้วมันจะเกิดสงครามเย็นไหมเนี่ยไทยเราควรจะยืนอยู่ที่จุดไหนอะไรมันเกิดขึ้นบ้างเนี่ยเดี๋ยวโอสรุปให้ฟังค่ะ สำหรับหลายคนที่ฟังข่าวมาบ้างหรือว่าฟังมาแค่คร่าวๆอาจจะไม่ได้รู้รายละเอียดทั้งหมดนะคะมาทราบก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงต้องพูดถึงก็คือว่าล่าสุดเมื่อวันที่2สิงหาคมที่ผ่านมานางแนนซีเพโลซีประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐเนี่ยเขาเดินทางไปเยือนไต้หวันอย่างไม่เป็นทางการนะคะแล้วก็พอไปถึงปั๊บก็แถลงเลยบอกว่าเนี่ยการเดินทางมาเยือนไต้หวันในครั้งนี้นะคะเป็นการเดินทางมาเพื่อกระชับความสัมพันธ์ซึ่งถือว่าเขาเป็นผู้นำหรือว่าเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงของสหรัฐคนแรกที่เดินทางมาเยือนไต้หวันในรอบ 25 ปีเลยนะคะแล้วเขาก็ย้ำเลยบอกว่าการกระทำของเธอครั้งนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นการละเมิดในเรื่องของนโยบายหรือว่าคำมั่นสัญญาของสหรัฐที่ยึดถือแนวปฏิบัติประเทศจีนเดียวและการเดินทางไปไต้หวันเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นการรับรองเอกราชของไต้หวันแต่อย่างใดคือก็บางคนอาจจะมองตรงนี้ว่าเหมือนเป็นการแบบว่าฉลับสีข้างหรือเปล่านะคะซึ่งแนนซี่เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ทำอะไรผิดแล้วก็ไม่ได้ผิดไปจากจุดยืนของสหรัฐด้วยแต่แน่นอนนะคะว่าการที่แนนซี่ไปเยือนไต้หวันซึ่งไต้หวันเนี่ยก็จะมีคนหรือว่ากลุ่มส่วนหนึ่งก็แล้วกันโอ้ใช้คำนี้เนาะที่เขาพยายามเคลื่อนไหวแล้วก็ต้องการที่จะแบ่งแยกดินแดนออกมาจากประเทศจีนอยู่การที่สหรัฐหรือว่ามีคนของระดับสูงของสหรัฐไปเยือนเนี่ยมันอาจจะทำให้มองว่าสหรัฐเนี่ยสนับสนุนหรือว่า support การแยกดินแดนของไต้หวันจากจีนหรือเปล่าอันนี้เป็นในๆนะ ซึ่งแน่นอนนะคะว่าจีนเองเนี่ยเขาก็มีท่าทีตอบโต้อย่างแข็งกร้าวทันควันเลยนอกจากจะเป็นการซัดเดือดแล้วว่ายอมรับไม่ได้เป็นการกระทำที่ยั่วยุและอันตรายมากที่สหรัฐทำแบบนี้ไม่รักษาคำพูดเลยละเมิดข้อตกลงและทำลายความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างสหรัฐจีนที่มีมาอย่างยาวนานข้อตกลงเมื่อปี 1978 ที่ระบุเอาไว้ว่าสหรัฐจะยอมรับนโยบายจีนเดียวและไต้หวันเป็นส่วนหนึ่งของดินแดนของประเทศจีนค่ะซึ่งจีนเขาก็ดำเนินมาตรการอย่างแข็งกร้าวที่สุดเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการซ้อมรบในพื้นที่น่านน้ำแล้วก็น่านฟ้ารอบๆไต้หวันในวันที่4ถึง7สิงหาคมนี้ห้ามเลยนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นเรือรบหรือว่าเครื่องบินรบห้ามผ่านน่านฟ้าและน่านน้ำบริเวณนั้นโดยเด็ดขาดพร้อมทั้งดำเนินมาตรการกีดกันทางการค้ากับไต้หวันทันทีค่ะแล้วก็ประกาศกร้าวเลยว่าการกระทำของสหรัฐครั้งนี้เนี่ยมีผลต่อความสัมพันธ์ของประเทศทั้งจีนและสหรัฐอย่างแน่นอน ซึ่งแม้ว่านางแนนซี่จะบอกว่ามันไม่ได้ขัดกับนโยบายของสหรัฐที่เคยให้คำมั่นสัญญาไว้นะคะแต่ก็มีหลายคนที่เป็นนักวิเคราะห์แล้วก็มองว่ามันก็ดูไม่ได้สอดคล้องกับท่าทีของผู้นำสหรัฐอย่างโจไบเดนนะที่เมื่อวันที่ 29 กรกฎาคมเนี่ยก็เพิ่งจะยกหูโทรศัพท์พูดคุยกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงอยู่เลยซึ่งการคุยในครั้งนี้เนี่ยก็ราบรื่นแล้วก็เป็นการย้ำนะคะถึงจุดยืนของสหรัฐบอกว่ายังสนับสนุนนโยบายจีนเดียวแล้วก็รักษาสัญญาอย่างเต็มที่แต่การที่นางแนนซี่ซึ่งเป็นหนึ่งในเจ้าที่ระดับสูงของสหรัฐมาทำแบบนี้เนี่ยมันยังไง ซึ่งการจะมองว่าเหตุการณ์นี้มันยังไงโอพูดเองไม่ได้มาฟังมุมมองจากนักวิเคราะห์กันบ้างนะคะหนึ่งในคนที่พูดถึงเรื่องนี้ก็คือรองศาสตราจารย์ดร.สมชายภัคภาสวิวัฒน์นะคะนักวิชาการอิสระด้านเศรษฐศาสตร์และการเมืองค่ะก็ระบุบอกว่าจีนมองเหตุการณ์นี้เป็นการละเมิดข้อตกลงที่ทำไว้เมื่อปี 1978 อย่างรุนแรงเพราะถือว่าเป็นการแทรกแซงกิจการภายในของประเทศจีนแต่สหรัฐเองเนี่ยก็ถอยไม่ได้แล้วเพราะถ้าเกิดสมมติว่าโจไบเดนประกาศออกอะไรมาสักอย่างหนึ่งเหมือนเป็นการกลับลำที่นางแนนซี่เนี่ยทำเนี่ยก็อาจจะถูกมองว่าเหมือนกับหวั่นเกรงหรือยำเกรงประเทศจีนก็เป็นได้เพราะฉะนั้นมันต่างฝ่ายต่างถอยกันไม่ได้ค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเราต้องมาเข้าใจความสัมพันธ์ของจีนแล้วก็ไต้หวันก่อนหน้านี้ก่อนนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นซึ่งทางโฆษกสถานเอกอัครราชทูตจีนประจำประเทศไทยได้มีการโพสต์ Facebook นะคะในเพจเอาไว้แบบนี้ค่ะเดี๋ยวโอจะขออนุญาตสรุปเป็นความเข้าใจง่ายๆนะคือเราต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าไต้หวันเนี่ยเป็นดินแดนส่วนหนึ่งของประเทศจีนมาอย่างยาวนานแล้วนะคะเป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดของประเทศจีนเป็นดินแดนที่ถูกระบุว่าจะมีการแบ่งแยกไม่ได้เลยซึ่งตั้งแต่สมัยราชวงศ์ซ่งก็คือประมาณราวๆในศตวรรษที่ 10 รัฐบาลจีนเองเนี่ยก็มีจัดตั้งหน่วยงานต่างๆเพื่อที่จะทำขึ้นมาแล้วก็ให้ปกครองบริหารราชการภายในไต้หวันมาอย่างเป็นระบบต่อเนื่องเลยจนกระทั่งมาถึงปี 1949 ค่ะเกิดมีการจัดตั้งขึ้นเป็นรัฐบาลกลางแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนซึ่งถือว่าเป็นรัฐบาลเดียวที่ถูกต้องตามกฎหมายเป็นตัวแทนของจีนแบบประชาคมโลกให้การยอมรับถือครองและใช้อำนาจอธิปไตยของประเทศจีนได้ตามสิทธิ์ซึ่งถือว่ามีอำนาจอธิปไตยเป็นเบ็ดเสร็จหนึ่งเดียวแล้วก็เหนือไต้หวันด้วยค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามองย้อนตามสิ่งที่ทางเพจโพสต์เนี่ยเราก็พูดได้ว่าไต้หวันนะคะเป็นดินแดนส่วนหนึ่งของจีนและจีนก็มองแบบนั้นเรื่อยมาค่ะ ซึ่งอย่างที่โอเคยบอกไปนะคะว่าทางไต้หวันเองเนี่ยก็จะมีบางกลุ่มนะที่พยายามเคลื่อนไหวเพื่อต้องการที่จะแบ่งแยกการปกครองต้องการที่จะเป็นเอกราชต่อจีนเนี่ยเขาก็พยายามจะเคลื่อนไหวเรื่อยมาซึ่งในสมัยนั้นเนี่ยเขาชื่อว่ากลุ่มแบ่งแยกดินแดนพรรคก๊กมินตั๋งก็ได้มีการล่าถอยนะคะไปยังมณฑลไต้หวันแต่ก็ยังมีการเคลื่อนไหวโดยอาศัยการสนับสนุนจากอิทธิพลต่างประเทศและก็เป็นปฏิบัติต่อรัฐบาลกลางจีนเรื่อยมาค่ะจนกระทั่งมาถึงเดือนธันวาคมปี 1978 นะคะ ซึ่งปีนี้เนี่ยก็ได้เกิดการสถาปนาความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับสหรัฐขึ้นค่ะ โดยเขาได้มีการทำเป็นข้อตกลงแถลงการร่วมกันเพื่อสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตเหมือนกับอีก 181 ประเทศทั่วโลกในปัจจุบันที่จะยอมรับว่าจีนเป็นประเทศเดียวและไต้หวันเป็นดินแดนส่วนหนึ่งของประเทศจีนนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่แบบว่าสหรัฐเดินทางไปที่ไต้หวันถึงแม้จะไม่ใช่การเดินทางไปอย่างเป็นทางการแต่มันก็เหมือนกับโอ้โหสหรัฐเนี่ยมองไต้หวันว่าเป็นหนึ่งในเมืองที่สำคัญมากๆข้ามหน้าข้ามตาจีนอะไรทำนองนี้ค่ะซึ่งมันมีผลกระทบต่อความสัมพันธ์อันช้านานนั่นเองซึ่งถ้าถามว่าแล้วการที่สหรัฐทำแบบนี้เนี่ยสหรัฐได้อะไรคือสหรัฐเนี่ยก็อาจจะใช้ไต้หวันในการกดขี่แล้วก็ต่อรองอำนาจจากประเทศจีนส่วนแล้วไต้หวันได้อะไรไต้หวันเนี่ยก็อาจจะใช้สหรัฐเป็นเครื่องมือในการแสวงหาการเป็นเอกราชนั่นเองค่ะแต่แน่นอนนะคะว่าในระดับภูมิภาคเนี่ยมันส่งผลกระทบอะไรบ้างนอกจากในเรื่องของการทูตระหว่างประเทศที่มันตึงเครียดการค้าระหว่างกันที่อาจจะไม่ราบรื่นหลังจากนี้ก็ยังรวมไปถึงทำให้สถานการณ์ในช่องแคบไต้หวันเนี่ยทวีความตึงเครียดมากยิ่งขึ้นด้วยกระทบต่อสันติภาพและก็เสถียรภาพของภูมิภาคค่ะ แล้วสุดท้ายจุดยืนของประเทศไทยเราจะยืนตรงไหนดีในเมื่อสหรัฐกับจีนเขาก็เป็นประเทศมหาอำนาจทั้งคู่มีผลกระทบต่อเราทั้งคู่ไม่มากก็น้อยรองศาสตราจารย์ดร.ปิติศรีแสงนามนะคะอาจารย์ประจำคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็ได้โพสต์บอกแบบนี้ค่ะว่าไม่ต้องเลือกข้างไทยควรจะยืนเฉยๆไม่ว่าจะเป็นข้างจีนข้างสหรัฐหรือว่าข้างไต้หวันเราเลือกได้ข้างเดียวฮะคือข้างรักษาผลประโยชน์ของไทยเพราะว่าเราจำเป็นที่จะต้องรักษาผลประโยชน์ของบ้านเราเอาไว้ไม่เลือกใครเลยแต่ต้องมอนิเตอร์สถานการณ์ต่อไปแบบใกล้ชิดเพราะว่าเราเนี่ยมีความสัมพันธ์อันดีกับทุกฝ่ายฮะถ้าเกิดว่าเกิดปัญหาที่รุนแรงและไทยเลือกข้างไปแล้วเนี่ยเราอาจจะสูญเสียในหลายมิติค่ะ นี่ก็เป็นการอัปเดตสรุปสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นณปัจจุบันให้คุณผู้ชมฟังนะแต่ว่าหลังจากนี้สถานการณ์จะเป็นยังไงเราคงต้องติดตามอย่างใกล้ชิดละค่ะเอาล่ะถ้าเกิดว่าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงนะคะโอ้ฝากหน่อยก็แล้วกันกดหัวใจกดไลค์แล้วก็แชร์ต่อไปบอกเพื่อนๆของคุณด้วยนะคะ